ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ เอาละครับสวัสดีครับกราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ แล้วก็คลิปนี้จะมาเปิดแพ็ค Derby Day Classic กันสักหน่อยครับ หรือ El Clasico นั่นเองนะ เรียกได้ว่าตัวนี้แบบมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆแล้วครับ ก็คือฟานเวเด้นะครับ แล้วก็โรลิโก้นะสองตัว เพราะว่าเบเซม่าผมมีตัวที่เป็น อ่า อะไรนะแบบ ไอตัวเบเซม่าที่เป็นฝรั่งเศสอะครับ ที่เป็นตัวพิเศษอะเออฝรั่งเศสแพทอยู่ในแพ็คพันห้าร้อยทองอะครับ ส่วนบาซ่าเหรอ เออคือไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่เชียร์เรอัลมาดริดไง แต่ก็ไม่ได้เกลียดบาซ่านะ ผมเชียร์มาดริดก็จริงแต่ผมไม่ได้แค้น ทีมคู่แข่งอะไรขนาดนั้นนะ ถ้า ได้เลวานกับอาซูฟาติก็ดีครับ แต่ว่าเลวานมัน ใช้ค่อนข้างยากนะ เออคือตัวเลวานเนี่ยมันไม่ได้วิ่งเร็วเหมือน patch เก่าๆนั่นแหละครับ เป็น goal poacher ก็จริงนะเลวานแต่เลวานเขาก็จะมีความช้านะครับ ก็เลยจะเล่นยากหน่อยนึงนะ โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่า โอเค ไปครับ ตัวแรก จัดไป วันเวเด้เฮ้อคือ ฟันเวเด้มีอาการเดียวกับเวซินุสผมเลยเว้ย คือสองคนเนี้ยเวซินุสวันเวเด้ผมไม่เคยได้ตัวพิเศษเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคลุ้นกันดีกว่าครับ ไป อื้อหือเสื้อสีเลือดหมู <laughs> เลวาน ใจคอไม่ดีแล้ว เปิดมาได้บาซ่าเลย เหมือนตอน patch อะไรวะ patch อ่ามาดริด มาดริดกับไอ มาดริดกับแอตเลติโกมาดริดอะ เวซินุสแม่งก็ไม่มา อืม เลวานมาแล้วตัวแรกเลย นะเหลืออีกสองใบยังได้ลุ้นอยู่ครับฟานเวเด้นะ จริงๆอยากได้มากฟานเวเด้นี่ชอบมากเลยนะครับ คือกองกลางพลังแปดปอด เรียกได้ว่าพลังงานล้นเหลือจริงๆครับ เป็นกองกลางที่แบบ โคตรอึดนะ <laughs> ไป ใส่สูตร ยังไง ฟานเวเด้ มาไหม มันต้องมาแหละ อ่ะ ฟานเวเด้หน่อยเว้ย ผู้รักษาประตู สเต็ก โคตรแย่เลยแบบเนี้ย แต่ถ้าตัวสุดท้ายไม่ได้นะ คือแบบผมเกลือ เออ น่าจะเป็นแผนที่เกลือเลยแหละ ถ้าไม่ได้แบบฟานเวเด้หรือว่าโรลิโก้นะ เออ ถ้าเป็นทีมคู่แข่งได้เลวานก็โอเคอ่ะ เออ ก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมเลวาน ขอแบบมาดริดที่เราอยากได้เหอะตัวหนึ่งนะ ไป มาใส่สูตรหน่อย กดชี้ที่รูป จัดไป มา หมูแม่ง ลุ้นละลุ้นละต้องลุ้นหน่อยละไป ยังไงดี อึ๊บ โอ้โหมันตัวใหญ่ผิวดำเลย <laughs> ลูลิเกอร์ คือ ผมไม่ได้อยากได้ลูลิเกอร์ขนาดนั้นไงเพราะว่าผมมีกอง กองหลังที่ใช้แบบประจำอยู่แล้วอะ เออแล้วผมก็มีลูลิเกอร์ที่มันเป็นตัวตัวแลกเหรียญอะ แบบเป็นตู้แลกเหรียญยุคแรกๆเลยอะ โอ้โอเค เกลือว่ะตู้นี้ โอเคนะครับแล้วก็ผมอาจจะได้รีวิวเลวานแหละเออ ก็ค่อยกันเจอแบบตอนรีวิวเลวานแล้วกันขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ